มาอัปเดตพี่น้องสวัสดีครับอัปเดตหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับผม ปลอดสารครับ ปลอดสารพิษนะครับ คือมีหูโซเซเวเลยพี่น้อง แสดงว่ามีหนอนมือแรงจะได้มาจับหนอนนะครับวันนี้ไม่มีลมเท่าไหร่นะครับแต่ แดดดีมากเลยวันนี้ แดดดีมากเลยนะครับ มีห้อยหนอนกินนะครับ ปลอดสารพิษนะครับผม จะได้เก็บไปแบ่งสู้พี่น้องเลยครับผักกาดเขียวปีนะครับผม ผักกาดเขียวปีมื้อแรกสิป่นปลาครับผม เย็นนี้จะป่นปลาอยู่นะครับ กำลังง่ามไปแต่กินนะครับผม อันนี้ไม่ขมเท่าไหร่นะครับ อันนี้หอมหนึ่งเดือนของเรานะครับผมหนึ่งเดือนของเรากำลังงามเลยนะครับ ถึกปุ๋ยกำลังงามครับพี่น้อง กำลังงามกำลังงาม กำลังงามครับ ตอนยอดเขียวด้วยครับผม ประมาณนี้นะครับ สวนครัวต่างแดนนะครับสวนครัวหน้าบ้านเขาครับผม หน้าโรงงานนะครับ หอมเรากำลังงามเลยนะครับ ต้นหอมเรากำลังงามบ่หลายครับผม อันนี้หนึ่งเดือนนะครับอายุหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับผม อันนี้เราได้สามอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ที่ปลูกหลังนะครับผม เกิดมั่งไม่เกิดมั่งนะครับ ว่านปนกันนะพี่น้อง ทั้งผักซี่จีนก็มีเด้อ ผักซี่จีนก็มีกำลังเกิดครับ วันนี้ไม่ลมเท่าไหร่ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ไม่ลมเท่าไหร่มะเขือคืนครับผม มะเขือคืนมะเขือคืนนะครับผม ว่านทั้งผักซี่ทั้งนี้ครับแมลงเอ้ย วันเสาร์อาทิตย์ที่นี่ย่งไงครับผมจะได้พรวนดินนิดนึงนะครับ อัปเดตอัปเดตมาอัปเดตให้ดูนะครับผม มะเขือคืนครับผม มะเขือคืนอันนี้ อันนี้เราแยกมานะครับผม เขียวปีเขาแยกมาแปะนะครับผมบ่เฮิรนงามต่อฟังผมนะครับ ถ้าเราย้ายมันจะช้านะครับผมจะช้ามากๆเลย งามสาครับ ผักหน้าบ้านของเรานะครับโอ้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ พอได้คลิปนะครับผม อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ผักชีน้องมันหวานไว้นะครับ ผักชีน้องๆหวานไว้ ครับผมหวานหนาเกินนะครับผมหวานหนาเกิน วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับโอ้ เพื่อนได้ดูอัปเดตอัปเดตนะครับ ต้นหอมกำลังงามนะครับผมกำลังงามเลย ว่าจะปลูกกระเทียมวันนี้ถ้าอากาศอย่างนี้เสาร์อาทิตย์จะได้ทำแปลงนะครับผมจะได้ต่อไปฝั่งนู้นนะครับ จะได้ทำต่อไปฝั่งนู้นนะครับผม อัปเดตอันนี้สะระแหน่เราถางทิ้งนะครับผม ต้นมันแก่แล้วเนาะ ถางทิ้งให้มัน ขึ้นมาใหม่นะครับผมกำลังขึ้นเต็มเลยนะครับสะระแหน่เรา ไม่มีวันตายนะครับรากมันเยอะ สะระแหน่ของเรา ผักอีตูล่าวเฮากับแก่แล้วพี่น้อง ออกดอกแล้วเดี๋ยวให้เม็ดมันแก่เราก็จะถอถอนทิ้งนะครับผม นี่เราก็จะปลูกผักใหม่นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมหลังจากที่เรา ทำแปลงไปนะครับ จนเป็นไข้เลยนะครับผม มะเขือเราเราใส่ปุ๋ยก็กำลังจะได้ผลนะครับ กำลังจะได้ผลนะครับผม หอมนะครับ อันนี้หอมเราหนึ่งเดือนนะครับ อายุหนึ่งเดือนก็ประมาณนี้กำลังงามมากเลยนะครับผม ต้นหอมหนึ่งเดือนอากาศเย็นนะครับกำลังงามมากเลย เย็นนี้เราจะมาดูหนอนนะครับว่ามันจะมีหนอนไหมเย็นนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ผักของเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับผม สนธยาพาเลาะดูวิถีชีวิตนะครับ ต่างแดนนะครับ ผักกำลังงามเย็นนี้เราจะทำน้ำพริกนะครับ ป่นปลามาแรงพี่น้อง งามๆครับต้นหอมงามๆสอนพี่น้อง ถ้าถ้าเราปลูกอย่างนี้เราก็ภูมิใจนะครับ เราก็ภูมิใจที่ เห็นผลผลิตออกมางามนะครับ ภูมิใจนะครับผม ทำแล้วสบายใจนะครับ ที่จริงก็อยากมาไลฟ์สดนั่งตรงนี้นะครับผม จะได้ เห็นภาพสวยๆนะครับ แต่เนื่องด้วยลมแรงนะครับผมลมแรงเราไม่สามารถที่มานั่งได้นะครับ วันนี้มีแดดเพิ่งมีแดดนะครับ หลังจากไม่มีแดดอยู่ประมาณหลายวันแล้วนะครับผม วันนี้เริ่มมีแดดนะครับผม เริ่มมีแดดแล้ว เริ่มมีแดดแล้วนะครับผม ต้นหอมกำลังงามเลยนะครับ ต้นหอมนี่ งามมากๆเลยนะครับ แตกดีนะครับ มันจะพรวนดินนะครับเสาร์อาทิตย์นี้จะพรวนดินนิดนึง นี่นี่แปลงใหม่นะครับนี่ อันนี้จะสามอาทิตย์นะนี่ครับ กำลังงอกครับ กำลังงอกผักชีจีนก็มีนะพี่น้อง ผักชีจีนก็มีนะครับผม เราตั้งใจที่จะปลูกกระเทียมนะครับต้องปลูกกระเทียมเราซื้อมาไว้แล้วแต่ยัง ไม่มีเวลามาขุดแปลงนะครับเพราะว่า อากาศหนาวนี่เองนะครับผมอากาศหนาวนี่เองนะครับผม นะครับผมวิถีชีวิตต่างแดนก็ประมาณนี้แหละครับ นะครับผมผักชีนี่น้องๆหวาน หนาเกินนะครับผักชีจีนนะครับผม หอมป่อมมันเท่านะครับผมเขาสิกิน มะเขือคืนครับผม มะเขือคืนสิได้เก็บไปกินกับประจอมอยู่ครับผม เขือคืนของเขาครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ไว้ เราอัปเดตไว้เราปลูกกระเทียมเราจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจให้สนธยาพาเลาะครับ สวัสดีครับผม